สวัสดีครับ ปัจจุบันเรื่องของโควิดก็ได้รับความสนใจลดลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็มีวิธีในการตรวจรักษาที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ มีมาตรฐานพอสมควร ยังไงก็ตามผมก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวโควิดมันก็ยังอยู่กับเรานี่แหละ ยังมีคนเป็นเยอะ แล้วก็ยังมีคนที่เป็นแล้วร่างกายไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ยังมีคนที่เป็นแล้วเสียชีวิตได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของโควิดนั้นมันจะซาซาลงไป แต่เรื่องดราม่าเรื่อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยมันก็ไม่ได้แผ่วเลย มีแต่จะดังมากขึ้นนะครับ จริงๆเรื่องของวัคซีนเนี่ยผมกะว่าจะเลิกทำไปตั้งนานแล้วแหละนะครับ เพราะว่าข้อมูลหลักฐานที่มีทั้งหมดในปัจจุบันนี้ทางด้านงานวิจัยเนี่ยมันชี้ชัดไปในทางเดียวกันหมดเลย ก็คือตัววัคซีนมันปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากในการป้องกันการเกิดอาการหนัก ป้องกันการเกิดลองโควิดนะครับ ว่าจะเลิกทำไปแล้ว แต่ก็มีดราม่าออกมาอีกตั้งแต่ตอนช่วงมีคนออกมาพูดเรื่องของวัคซีนทำให้เกิด white clot นะฮะ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาบ่นเรื่องนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะฟังนานนะครับ คลิปนี้ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เป็นการบ่นของผมเองด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะฮะ แล้วถ้าท่านเป็นคนที่ต่อต้านวัคซีนหรือไม่เห็นด้วยกับวัคซีนก็สามารถเก็บคำพูดของท่านไว้ได้นะ เพราะว่าท่านคงรู้ว่านี่คือช่องทาง YouTube ของผม ถ้าเกิดว่ามาโพสต์อะไรที่มันไม่เหมาะสมนะครับ เป็นคำหยาบคำประชดประชัน ผมก็จะบล็อกท่านออกจากช่องนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนไหนอยากจะฟังต่อว่าผมอยากจะคุยเรื่องอะไรก็ฟังไปแล้วกันนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามีหมออยู่กลุ่มหนึ่ง คนไทยนี่แหละ เป็นระดับเรียกได้ว่ามีตำแหน่งทางวิชาการสูงเลยทีเดียวนะฮะ ยังคงออกมาพูดต่อต้านวัคซีน ทั้งๆที่มันไม่มีหลักฐานอะไรในทางการแพทย์ทางด้านงานวิจัยนะครับ แล้วก็ไม่จบด้วย คือถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่เห็นด้วยกับวัคซีนนะ ผมก็จะไม่รู้สึกอะไรมากขนาดนี้นะครับ แต่ว่าบังเอิญเป็นคนที่เป็นแพทย์ เป็นอาจารย์ของแพทย์ มีตำแหน่งทางวิชาการ บางท่านเนี่ยเป็นถึงระดับศาสตราจารย์ทางการแพทย์เลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นตำแหน่งทางวิชาการที่สูงที่สุดเท่าที่จะมีให้ได้แล้ว แต่น่าเศร้ามากคือกลับไม่ได้ดูที่หลักฐานทางวิชาการแต่อย่างใด แล้วก็ออกมาพูดทำให้คนเขาตื่นตกใจไปมากเลยนะครับเอ่อยังไงก็ตามผมต้องขอชี้แจงให้ชัดเจนก่อนว่าสำหรับผมนะ หมอทุกคนบนโลกนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวัคซีนก็ตาม ผมเชื่อเลยว่าท่านมีความหวังดีกับทุกๆคน หวังดีกับคนไข้ของท่าน หวังดีกับประชาชนนะครับ ทุกคนหวังดีหมด ผมไม่ได้โทษว่าท่านเป็นคนที่ไม่หวังดี ตั้งใจหลอกลวง หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมว่าท่านหวังดีนะครับแต่สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นั้นมันมันไม่ถูกต้องนะ ต้องขอเล่าอย่างนี้ก่อน ตำแหน่งทางวิชาการของการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ หรือศาสตราจารย์เนี่ยมันได้มายังไงนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะได้มาโดยไม่กี่ทางหรอกครับ ทางแรกก็คือเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ มหาศาลนะครับ หรือทำประโยชน์ให้กับสถาบันอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ท่านก็อาจจะได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ไป หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ สอนนิสิตนักศึกษาแพทย์เป็นเวลานานนะครับ สร้างคุณประโยชน์เหมือนกัน นะฮะ มีการแต่งตำราหนังสืออะไรมากมาย อันนี้ก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ น่าจะเป็นสิ่งที่คนรู้ก็คือ ถ้าท่านเป็นคนที่ทำงานวิจัยทางการแพทย์จนเป็นที่เลื่องลือนะครับ มีตีพิมพ์งานวิจัยของท่านในวารสารทางการแพทย์เยอะแยะไปหมดนะครับ อันเนี้ยก็จะสามารถใช้ในการขอตำแหน่งทางวิชาการได้นะครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับ แล้วผมก็รู้ด้วยว่า ตำแหน่งเนี้ยพวกเนี้ย มันได้มาอย่างถูกต้อง นะครับ ทีนี้ หมอหลายคนรวมทั้งศาสตราจารย์ทางการแพทย์ที่ประเทศไทยหรือที่ประเทศเยอรมันนะครับ ที่ออกมาเนี่ยแล้วไม่เห็นด้วยกับวัคซีนที่ออกมาโพสต์ต่างๆเนี่ย ย่อมเป็นคนที่รู้ดีว่างานวิจัยทางการแพทย์มันสำคัญแค่ไหน ย่อมเป็นคนที่มีความรู้ดีอยู่เต็มอกเลยว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลอันหนึ่งนะครับ หรือคัดค้านข้อมูลอันหนึ่ง มันจำเป็นจะต้องใช้วิจัยทางการแพทย์ ซึ่งน่าเชื่อถือเพียงพอถึงจะสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่การที่ท่านเหล่านี้ ออกมาให้ความเห็นนะครับ ว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับทำให้เกิดโรคนั้นโรคนี้โดยเฉพาะศาสตราจารย์ที่ออกมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของ white clot แล้วก็ อันนี้ผมมองว่าท่านอาจจะ หลงลืมนะครับใน จรรยาบรรณของวิชาชีพในพื้นฐานของความเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไปเรียบร้อยแล้วถึงออกมาพูดแบบนั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมต้องขอตำหนิท่านตรงๆนะว่าผมก็ต้องไม่เห็นด้วยกับท่านนะครับ คือผมไม่ได้ว่าที่การที่ท่านไม่เห็นด้วยกับวัคซีนนะ แล้วก็ไม่ได้ว่าที่ท่านมีความคิดที่ตรงกันข้ามกับผม แต่ผมว่าที่วิธีการที่ท่านออกมาทำนี่แหละครับ มันมันไม่สมควรมันไม่ถูกต้อง นะฮะ อย่างมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเนี่ย ถ้าท่านคิดจะออกมาพูดอะไรที่มันตรงกันข้ามกับ ความรู้ในปัจจุบันนี้ นะครับ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยยิ่งถ้ามันมีผลต่อคนจำนวนมากทำให้เกิดความตื่นตระหนกวิตกกังวลนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยจะต้องมีมาตรการอะไรสักอย่างกับท่านแน่นอน นะฮะ ท่านจะบอกว่าท่านมาพูดในฐานะของ ตัวท่านเอง อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเวลาที่ศาสตราจารย์ หรืออาจารย์ทางการแพทย์เนี่ย ไปพูดในช่องทางต่างๆ เช่นออกข่าว นะครับ โพสต์ในที่สาธารณะ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มีตำแหน่งของท่านห้อยไปด้วย เช่น ตำแหน่งศาสตราจารย์ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนี้ มหาวิทยาลัยนี้ หรือเราเป็นหัวหน้าอันนั้นหัวหน้าศูนย์อันนี้นะครับ มันจะเป็นการพ่วง ตัวท่านเข้ากับ หน่วยงานโดยปริยาย เวลามันพ่วงแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อให้ท่านพูดว่าท่าน ออกมาพูดในนามของตัวเอง มันก็ไม่ได้แล้วครับ มันถือว่าท่านพูดในนามของ มหาวิทยาลัยนั้น ศูนย์นั้นศูนย์นี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ที่อเมริกามีมาตรการจัดการ อะไรสักอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเป็นหน่วยงานของประเทศไทย มหาวิทยาลัยของประเทศไทยนั้น จะมีการดำเนินการอะไรแบบอเมริกา เข้มงวดแบบอเมริกาหรือไม่ นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผมส่วนตัวนะครับ คิดว่ามันควรจะต้องมีนะครับ มันควรจะต้องมี เพราะว่า กรณีที่ศาสตราจารย์บางท่านเนี่ยออกมาพูดแบบนี้มันละเมิดหลายอย่าง หลายอย่างเลยทีเดียว อย่างแรก ถือเป็นการพูดในนามของมหาวิทยาลัย ถ้ามันเป็นสิ่งซึ่งมหาวิทยาลัยไม่เห็นด้วย หรือคนในมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแล้วล่ะก็ มันจะเป็นสิ่งซึ่ง ทำให้มหาวิทยาลัยเสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้อันแรกเลยนะ อันที่สอง การที่ออกมาพูดข้อมูล บางอย่าง และข้อมูลเหล่านั้นไปขัดกับข้อมูลที่เขามีทางการวิจัยทั้งโลก โดยเฉพาะวัคซีนโควิดเนี่ยนะฮะ ซึ่งวิจัยเกือบทั้งหมดในโลกที่มีแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะครับ มันให้ความเห็นไปในทางตรงกันหมด ก็คือวัคซีนโควิด มัน มีความปลอดภัยสูง มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่หลายคนออกมาพูด นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เชื่อ ท่านก็ต้องมีงานวิจัยที่ดีเพียงพอที่จะสนับสนุนว่าท่านไม่เชื่อเพราะว่าเหตุใด แต่งานวิจัยชิ้นนั้นมันไม่มีไงครับ นั่นแปลว่าสิ่งที่ท่านพูดมานั้นไม่ได้อ้างอิงตาม วิชาการแต่อย่างใดเลย แต่เป็นการอ้างประสบการณ์ส่วนตัว นะครับ และ ประสบการณ์ส่วนตัวต่อให้ท่านไปเขียนรายงานวิธีไหนออกข่าวที่ไหน หรือไปพูดกับหนังสือพิมพ์ฉบับไหน สื่อฉบับไหนก็แล้วแต่ มันไม่สามารถเอามาเป็นสิ่งที่ใช้ในการอ้างอิง ได้เลยสักนิดครับ ไม่สามารถนะครับ ท่านลองคิดดู ถ้าท่านเอาข้อมูลเหล่านี้ บอกว่าเออท่านทำมาได้แบบนี้แล้วเจอแบบนี้ หรือที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือตอนที่มี บางหมอบางคนเนี่ย เอาคลิปวิดีโอของจอห์นแคมเบลซึ่งเขาสัมภาษณ์ คนอาบน้ำยาศพว่าเจอ white clot เอาคลิปนี้ มาเป็นแหล่งอ้างอิงว่าวัคซีนโควิดมันไม่ดี มันได้ที่ได้ที่ไหนครับ มันไม่ได้อยู่แล้วครับ นะสมมุติก็ง่ายๆก็ได้ ท่านเป็นศาสตราจารย์ใช่ไหมครับ เวลาท่านจะตีพิมพ์งานวิจัยต่างๆนะฮะ แล้วถ้าท่านจะส่งไปตีพิมพ์งานวิจัยที่วารสารดังๆ แล้วท่านอ้างอิงคลิปวิดีโออันหนึ่ง บอกว่านี่คือหลักฐาน ที่ทำให้งานวิจัยของท่านสรุปว่าแบบนี้ ผมรับรองได้เลยครับว่าไม่มีวารสารใดในโลกนี้ที่จะรับตีพิมพ์งานของท่าน ไม่ว่าวารสารนั้นจะกระจอกแค่ไหนก็ตาม Impact Factor ต่ำแค่ไหนก็ตาม เขาไม่สามารถเอาสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นตัว อ้างอิงได้ แล้วถ้าต่อให้เขาตีพิมพ์ออกไป มันก็เพราะว่าเขาไม่ได้ดูรายละเอียดว่าท่านใช้อะไรมาเป็นตัวอ้างอิงครับ แล้วสุดท้ายถ้าเขาจับได้ก็เหมือนจะโดนถอดถอนออกไปอยู่ดีนั่นแหละ นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือความผิดข้อที่สอง ถ้าเป็นคนทั่วไปอ้างอิงคลิปของจอห์นแคมเบลมาผมจะไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่เข้าใจว่า หลักฐานทางการแพทย์อะไรมันถึงจะถือว่าเอามาใช้ในการ คัดค้านความคิดต่างๆได้ แต่ถ้าท่านเป็นถึงระดับศาสตราจารย์ซึ่งทำงานวิจัยมาทั้งชีวิตเป็นถึงหัวหน้า เขา แล้วเอาสิ่งสิ่งนี้มาเป็นตัวบ่งบอกว่า เอ้ย มันมันไม่ดีนะวัคซีนมันไม่ดี ท่านหลงลืมในวิชาการของตัวเองไปหมดแล้วอะครับ ถ้าท่านตั้งใจนะ ผมถือว่าท่าน ผิดจรรยาบรรณตัวเองแบบร้ายแรงเลยอะ ถ้าท่านตั้งใจนะ แต่ถ้าท่านไม่ตั้งใจ ผมคิดว่าท่านอาจจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองแล้วล่ะว่า อะไรคือหลักฐานทางการแพทย์ที่สามารถเอามาใช้ในการสนับสนุน ความคิดของท่านได้ แต่จะใช้วิดีโอแบบนั้นก็ไม่ได้ จะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวที่ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ก็ไม่ได้ นะครับ แล้วงานตีพิมพ์ของท่านก็จะต้องใหญ่มากเพียงพอที่จะไปสู้กับงานวิจัยของคนทั้งโลกได้นะครับ เพราะว่างานวิจัยของทั้งโลกเนี่ยมันชี้ไปในทางเดียวกัน ซึ่งทางทางนั้นมันดันตรงข้ามกับสิ่งที่ท่านออกมาพูดนั่นแหละครับ นะ แล้วผมก็ยังงงอยู่ประการหนึ่งนะครับ คือ เคยมีคน อบอกว่า เฮ้ย white clot เนี่ยเราไม่เคยเจอมาก่อนในโลกนี้ เออ เคยได้ยินไหม มีคนให้สัมภาษณ์นะว่า white clot เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อน ผมเรียนเรื่อง white clot เนี่ยกับ red clot มาตั้งแต่สมัยผมเป็นนิสิตแพทย์แล้ว นะครับ ผมยังจำได้อยู่ แต่โอเค ถ้าเราจบมานานเราอาจจะจำเรื่องนี้ไม่ได้ แต่อะไรรู้ไหมครับ ถ้าเป็นหมอเกี่ยวข้องกับสมองแล้วล่ะก็เรื่องของ white clot จะต้องรู้จักเป็นอย่างดี ทำไม คุณรู้จักโรค stroke ไหมครับ ที่หลอดเลือดในสมองมันอุดตันอะ stroke ทุกอย่างเนี่ยเกือบจะทั้งหมดของ stroke เนี่ยเกิดจาก white clot ทั้งนั้นครับ เกิดจาก white clot นะ แล้วไอ้ white clot ที่ว่าเนี่ยเป็น stroke ที่ว่ามันมีมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับมีมาตั้งเป็นโน่นตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วอะ ไม่ใช่มีไม่ใช่เพิ่งมามีเอาตอนหลังโควิดนะคนเป็น stroke ยี่สิบปีก่อนมีไหมมี ห้าสิบปีก่อนมีคนเป็น stroke ไหมมี แล้วไอ้ stroke พวกนั้นเกิดจากอะไรครับ จาก white clot ซะเป็นส่วนมากครับดังนั้นจะอ้างว่าท่านไม่เคยรู้จัก white clot เออถ้าเป็นหมอที่แบบ ลืมไปแล้วอ่ะจบเฉพาะทางด้านอื่นนะครับอาจจะไม่เป็นไรอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นหมอโรคปอดแบบผมเนี่ยจบมาแล้วผมจำไม่ได้ว่า white clot คืออะไรเออผมจะไม่แปลกใจ แต่ถ้าเป็นหมอสมองที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วบอกว่าตัวเองไม่รู้จัก white clot มาก่อนไม่เคยเห็นในโลกนี้อันนี้ผมว่า มันมันไม่น่าใช่แล้วมันเป็นเฉพาะทางของท่านท่านควรจะต้องรู้ว่า white clot มันมีอยู่แล้วอาการที่บอกว่าไม่มีนี่ผมก็ไม่น่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านจำไม่ได้ท่านลืม หรือวิชาการที่ท่านเก่งกล้าในทางเฉพาะทางของท่าน ท่านจำไม่ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่ทราบนะ แล้วก็ไม่กล้าไปนั่งวิเคราะห์ด้วยว่าเหตุผลอะไรที่ท่านบอกว่าท่านไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักหรือไม่เคยคิดว่ามันมีมาก่อนในโลกนี้นะครับ อันนี้มัน มันเป็นอะไรที่ คือผมต้องบอกตรงว่าผมรู้สึกเสียใจนะครับรู้สึกเศร้าไปกับเรื่องนี้มากๆที่คนระดับศาสตราจารย์คนหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นคนที่มีคุณภาพสูงเป็นอาจารย์แพทย์ทำงานวิจัยมาตลอดทั้งชีวิตต้องมาพังตอนตอนเนี้ย อืม แต่ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะผมก็คืออยากจะอยากจะให้แก้ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้พูดถึงศาสตราจารย์ทั่วทุกคนนะที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับรวมทั้งศาสตราจารย์คนไทยที่อเมริกา ที่อเมริกาก็มีที่ เยอรมันก็อีกคนหนึ่งซึ่งออกมาพูดแบบนี้ซึ่ง อันนั้นก็ยิ่งแล้วใหญ่ศาสตราจารย์คนไทยที่เยอรมันคนนี้ออกมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิคุ้มกันซึ่งผมมองว่า ความรู้ผิดหมดเลยอะ ผิดหมดเลยอะ เป็นความเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันพื้นฐานซึ่งแบบ เด็กปีสามเรียนวิชาภูมิคุ้มกัน immunology ก็ตอบได้แล้วอะผมก็ไม่ทราบว่าระดับศาสตราจารย์ที่ขนาดนั้นนะ จะไม่รู้ได้ยังไงอะอันนี้คือไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยแหละ อยากมาบ่นเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ แล้วสิ่งที่ท่านออกมาพูดเนี่ยนะ มันส่งผลเสียไปถึงระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ส่งผลเสียต่อวงประชาชนวงกว้างมันทำให้คนตื่นตระหนกคุณเห็นไหมว่าตั้งแต่ช่วงที่มันมีคลิปเรื่องของ white clot ออกมามีคนออกมาพูดเรื่องนั้นเนี่ยคนตื่นตระหนกไปหมดเลย ผมเนี่ย อย่างที่บอกตอนต้นคลิปว่าผมกะจะเลิกทำเรื่องโควิดไปแล้วไม่อยากจะทำคลิปอีกแล้วเพราะว่าข้อมูลมันชัดเจนหมดทุกอย่างแล้วแต่ผมก็ต้องออกมาทำเพราะว่า สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันทำให้เกิด ความวิตกกังวลเป็นวงกว้าง ต่อสังคม อ่ะต่อให้เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจริง หรือจริงๆก็ตามท่านก็ไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ในตอนนี้ซึ่งจะมาพูด ถ้าในอนาคตนะ ถ้าในอนาคต มีงานวิจัยออกมาแล้วงานวิจัยนั้นมันดีเพียงพอจำนวนตัวอย่างเยอะขั้นตอนระเบียบวิจัยมันดีหมดทุกอย่างแล้วมันบอกว่าวัคซีนโควิดมีปัญหาแล้วมันไม่ดีแล้วก็ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดของผมนั่นแหละครับ ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดนะ แต่ในขณะนี้เนี่ย งานวิจัยทั้งหมดที่มีตั้งแต่โควิดมันเริ่มจนถึงตอนนี้วัคซีนโควิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยังดีอยู่ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น นะครับ ผมเห็นบางคนส่งลิงก์มาให้ผมบอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าถ้าใครยังคิดว่าวัคซีนโควิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันไม่มีปัญหามันมีประสิทธิภาพดีอยู่ก็แสดงตัวออกมาผมเนี่ยขอแสดงตัวเป็นคนแรกเลยครับ นะ แล้วก็มีคนที่ออกมาบอกว่า ออกมา คนที่ไม่เห็นด้วยกับวัคซีนก็ออกมาพูดบอกว่าเฮ้ย ถ้าเห็นด้วยก็ไปฉีดหลายๆเข็มเลยสิ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมก็จะฉีดตามที่มีคำแนะนำออกมาแล้วก็ยังฉีดต่อไปครับ บางคนก็บอกว่านี่ถ้าฉีดไปแล้ว ให้มันเกิดปัญหากับครอบครัวคุณเองก่อนแล้วคุณก็ค่อยมาพูด เดี๋ยวคุณก็รู้เองนะครับผมก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะในตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนนะครับต่อให้เกิดขึ้นกับครอบครัวผมมันก็เป็นเพราะว่าสาเหตุอื่นไม่ใช่วัคซีน นะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย นะครับแต่นี่ก็เป็นชาวบ้านพูด ผมก็ไม่ติดใจอะไรมากเพราะว่าคนเหล่านี้นั้น ก็ไม่ได้มีการเรียนรู้ระบบระเบียบวิธีในการคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มาจึงไม่ทราบว่ามันควรจะต้องใช้ข้อมูลที่มีความเข้มแข็งเพียงพอทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ข้อมูลเลื่อนลอย แต่สิ่งที่ผมเศร้ามากๆก็คือระดับอาจารย์แพทย์ระดับศาสตราจารย์ทางการแพทย์ ยังใช้ข้อมูลที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือแต่อย่างใด รู้ทั้งรู้ว่ามันใช้ไม่ได้ก็ยังเอามันมาใช้ อันเนี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆนะครับ เป็นผมผมก็ไม่ทำเป็นผมผมจะอับอายมากด้วยซ้ำไปเป็นผมผมจะรู้สึกว่าตัวเองได้ทำอันตรายกับสังคมนะครับ คุณรู้ไหมปฏิญาณทางการแพทย์เราจะพูดคำหนึ่งไว้เสมอว่า do no harm ถ้าท่านไม่รู้อะไร do no harm อย่าทำให้มันเกิดอันตรายขึ้น และนี่ความรู้ของท่าน ยังไม่ชัดเจนเลยข้อมูลหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนไม่มีแล้วมันดันไปตรงข้ามกับคนทั้งโลก แต่สิ่งที่ท่านทำออกมาพูดออกมาโพสต์ต่างๆมันคือการ do harm ทำให้คนตื่นตระหนก คนที่เขาต่อต้านวัคซีน คนที่เขามองไปในแง่ของทฤษฎีสมคบคิดนะครับ conspiracy theorist ต่างๆ ก็บูมใหญ่เลย คราวนี้ก็ active ทำโน่นทำนี่ขึ้นมาใหญ่นะครับ ส่งเสริมการล้างพิษนะครับ ทำ ซี ดี เอส คลอรีนไดออกไซด์ บอแรกต่างๆนะครับ แล้วก็ลามไปจนถึงบอกว่า เออ มีหมอบางคนออกมาพูดว่าไอ้วัคซีนที่ฉีดตอนเด็กนี่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เกิดโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมา ซึ่งเพี้ยนไปหมดแล้วอะ ท่านทำให้ปัญหาอันนึงอ่ะมันกระจายวงกว้างไปเป็นปัญหาอย่างอื่นอย่างอื่นเยอะๆ ผมมองว่าปัญหาเรื่องของ misinformation หรือ disinformation ทั้งคู่เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งซึ่งทำลายโลกเรา มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำลายโลกของเรานี่แหละ ผมกล้าพูดอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ดังนั้นในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านรู้ตัวไว้นะว่าท่านมีตำแหน่งค้ำคออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ หรือศาสตราจารย์ หรือแม้แต่อาจารย์หมอทั่วๆไปก็ตามนะครับ อยากจะให้ท่านดูตำแหน่งนี้ไว้ให้ดีนะครับ ว่าท่านได้มาแต่อย่างใดนะครับ ทบทวนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของท่านว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงความชั่วความเชื่ออย่างหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนนะฮะ แล้วก็แก้ไขซะนะผมยังเชื่อว่าหมอทุกคนหวังดีต่อคนไข้ ถ้าท่านหวังดี ท่านควรจะต้องแก้ไข ถ้าท่านคิดว่าเออมันคิดตรงกันข้ามกับข้อมูลที่มีในปัจจุบัน ท่านก็ควรจะต้องมีงานวิจัยมาสนับสนุนนะครับ แล้วสุดท้ายถ้ามันมีความผิดต่อกฎระเบียบของทางมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้ก็ต้องว่าไปตามมหาวิทยาลัยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยอาจารย์แพทย์จะมีโอกาสในการพูดเสรีขนาดไหนนะครับ หรือพูดอะไรก็ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ไม่ทราบมีว่ามีบทลงโทษมีมาตรการมีอะไรสักอย่างแค่ไหน แต่ผมบอกได้เลยครับว่าถ้าที่อเมริกาคุณทำแบบนั้นเนี่ย คุณอาจจะโดนถึงขั้นลดถอดถอนตำแหน่ง หรือถ้าร้ายแรงมากจริงๆ ถึงขั้นพักงานแล้วก็ไล่ออก นี่ที่อเมริกานะ อ่า นี่ที่อเมริกานะครับ แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ประเทศไทยเป็นอย่างไร ก็คงจะต้องรอดูว่าที่ประเทศไทยนะครับ มหาวิทยาลัยที่อาจารย์ต่างๆ หลายๆ คนที่ออกมาให้ความเห็นที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ จะมีมาตรการอะไรบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็บ่นได้เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าผมก็เป็นเพียงแค่เสียงเดียว แล้วก็นี่คือความคิดของผมเพียงแค่คนเดียว ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะคิดตรงกันข้าม บางคนอาจจะคิดสมน้ำหน้าผมด้วยซ้ำไปนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ ความคิดใครความคิดเขา ผมความผมข้อเคารพความคิดท่าน ท่านก็ต้องเคารพความคิดผม ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของท่านได้ แต่ท่านก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของผมได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นยังไงก็แล้วแต่ เราก็ถ้าเราอยู่คนละฝ่ายเราก็ต่างคนต่างอยู่เคารพซึ่งกันและกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาด่าหยาบคายหรือประชดประชันนะครับช่องของผมถ้าใครประชดประชันด่าหยาบคาย ผมก็บล็อกท่านทิ้งง่ายๆนะครับและผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์อะไรในช่องทางของท่านเลยสักครั้งดังนั้นก็ต้องให้เกียรติกันด้วยนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ